同学们好สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชาภาษาจีนอีกแล้วกับเราซื่อน้อย หรือว่าครูน้อยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาแล้วกันก่อนนะคะ หนูได้ไปดู EP ที่ 1 มาหรือยังคะ ตอนนี้ EP ที่ 2 แล้วนะ ตอนแรกมาทบทวนตัวเลขภาษาจีนเลย 1 2 เริ่ม 一二三四五六七八九十ต่อไป 11จำได้ไหมลูก พอ 10 แล้วก็ 1 ก็十แล้วก็ e ใช่ไหมคะมา 1 2 เริ่ม十一十二十三十四十五十六十七十八十九สุดท้าย20เก่งมาก ต่อไปวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์จำได้ไหมลูกมาพร้อมกัน一二三星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัส星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期日วันอาทิตย์โอเค ต่อไปมาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ อย่างรวดเร็วเลย โกสุนัขเมาแมวหยีปลาต้าเชี่ยงช้างเหนียวนกฉงเมาหมีแพนด้าหนูสามารถพูดตามเราซื้อไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ถ้าไม่ทันก็กอย้อนกลับไปดูนะคะ ต่อไป พอสัตว์ถ้าเราซื้อถามว่านี่คือสุนัขเราจะพูดคำว่าอะไรลูกนี่คือสุนัขเราพูดว่าไงเจ้อชื่อโกถ้าบอกว่านี่คือแมวพูดว่าไงเจ้อชื่อเมาโอเคต่อไปบทต่อไปนะลูกลองมาทบทวนที่มีท่าประกอบจำได้ไหมคะมาทำพร้อมกันเลย我ฉัน你เธอ他เขาผู้หญิง他เขาผู้ชายเจียเจียพี่สาวเมยเหมยน้องสาวเหล่าชื่อคุณครู学生นักเรียนจำได้ไหมคะสุดยอดเหินป้างต่อไป ครั้งที่แล้วเราทบทวน ครั้งที่แล้วเราซื้อให้หนู ฝึกร้องเพลงพยัญชนะเนาะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราซื้อจะ ทวนพยัญชนะจากครั้งที่แล้วแต่เราซื้อไม่ได้เปิดวิดีโอเพลงให้หนูดูแล้วนะคะแต่ว่าเราจะร้องไปพร้อมกันในนี้เลย一二三ปพมฟเตเทนเล เกเคเฮ จีชีชี จืชื่อชื่อ日子ชื่อซือ ซ้ำอีกรอบจืชื่อชื่อ日子ชื่อซือโอเควันนี้เราจะมาเรียนเสียงสระเดี่ยวข้างล่างนี้มีทั้งหมด6เสียงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เสียงสระเดี่ยว6เสียง จากในใบงานนะลูก มาจากใบงานที่เราเรียนกันไปนะคะ ที่หนูได้ใบงานไปที่ครูแจกให้นะ มาดูตัวแรก ตัวแรกถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า A แต่ภาษาจีนเราออกเสียงว่า R 跟老师说พูดตาม老师นะคะ R ใจช่วยเปลี่ยนพูดอีกครั้งหนึ่ง R โอเคยอดเยี่ยมต่อไป ตัวที่สองลูก O 跟老师说 O 再说一遍 O โอเคยอดเยี่ยมเลยไม่ยากใช่ไหมคะตัวต่อไป ตัว E แต่เราไม่ออกเสียงว่า E เราออกเสียงว่าเออ跟老师说เออ再说一遍เออโอเคยอดเยี่ยมนะคะต่อไป ตัว I แต่เราไม่พูดว่า I เราออกเสียงว่า E 跟老师说 E พูดตาม老师นะลูก E 再说一遍พูดอีกครั้งหนึ่ง E อ่ะทีนี้เราได้4ตัวแล้วนะคะหนูก็เขียนลงไปด้วยเวลาหนูทำใบงานนะลูกหนูก็ฝึกทั้งออกเสียงแล้วก็ฝึกทั้งเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยที่หนูก็เขียนตามตรงช่องว่างๆที่เขามีให้หนูก็เขียนลงไปเลยแบบนี้นะคะ ตัวต่อไปตัว O หนูก็เขียนนะคะ อันนี้อ่านว่าเออหนูก็เขียนลงไป ต่อไปอ่านว่า e หนูก็เขียนลงไป แบบนี้ทำได้ไหมลูกต่อมาเราได้4ตัวแล้วนะคะตัวต่อไป หนูคุ้นชินกับการอ่านว่า u ใช่ไหมลูกแต่ว่าอันนี้เราจะออกเสียงว่า u 跟老师说 u 再说一遍 u 很好很棒เก่งมากลูกใครอ่านตามด้วยเก่งมากเลยนะคะทีนี้ตัวเหมือนตัว u เมื่อกี้เลยเนาะที่เราออกเสียงว่า u แต่ว่ามันเพิ่มอะไรลูกจุดๆตรงนี้มาเป็นเหมือนกลมๆอยู่บนหัวเหมือนลูกตานะคะอยู่บนหัวเลยจุดๆตัวนี้เราจะอ่านว่า ออกฟังเราซื้อก่อนนะลูกมันจะยากนิดนึงอ่านว่าอุย โดยที่ครูจะแยกเสียงของครูออกมาเป็นสองเสียงตัวแรกจะเป็นเสียงอู เสียงที่สองของครูคือเสียงอีแต่เราซื้อไม่ได้ทำปากอีแบบนี้นะลูกตัวนี้จะให้เราทำปากเป็นสระอูไว้ทั้งสองพยางค์นี้เลยเราทำปากเป็นสระอูไว้ ฟังเราซื้ออีกรอบนะคะเราออกเสียงอูกับอีแต่เราทำปากอูไว้ทั้งสองตัวเลยนะแบบนี้อู อู โดยที่เราไม่ได้พูดช้าแบบนี้ลูกถ้าแยกเสียงออกมาแบบช้าๆฟังเราซื้อนะคะแบบช้าๆจะเป็นอย่างนี้อูอู แต่เราจะรวบคำให้เหลือเป็นเหมือนรวมตัวเป็นพยางค์เดียวไปเลยออกเสียงตามมาซื้อนะคะ อู อู ก็老师说อู พูดตามมาซื้อลูก อู再说一遍พูดอีกครั้งหนึ่งอู อู โอเค很好มาหนูก็เขียนลงไปตรงที่มีพื้นที่ว่างแล้วลูกก็ระบายสีให้สวยงามทำงานให้สะอาดนะคะต่อไปเราได้6ตัวแล้วเนาะ6ตัวนี้ทวนอย่างรวดเร็วพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบ R O E E U U โอเค ฝึกพูดกันเยอะๆนะคะต่อไปวันนี้เราซื้อที่จะเพิ่มให้ก็คือว่าแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีนนะคะวันนี้เราจะเพิ่มการแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีน โดยที่ ไม่ได้มีในใบงานนะลูกอันนี้ครูเราซื้อเพิ่มให้หนูฝึกพูดแล้วก็ฝึกพูดแล้วหนูก็อัดคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มของพวกเราอย่างเช่นอันนี้หนูป.5 นะลูกหนูก็ ฝึกอัดเสียง แล้วก็ส่งมาให้คุณครูฟัง เป็นของกลุ่มไลน์ภาษาจีนป.5 นะคะอัดเป็นหน้าหนูมาด้วยก็ได้แล้วหนูก็อัดมันจะใช้เวลาแค่ไม่นานเท่าไหร่นะลูกแล้วก็ส่งมาในไลน์ครูจะได้ว่าอันนี้ใครนี่ใครแนะนำตัวให้ครูรู้จักนะคะทีนี้ มาเริ่มที่ประโยคแรกประโยคแรกเราคุ้นชินกันอยู่แล้วคำว่าอะไรลูกเหล่าชื่อหนีหาวเหล่าชื่อหนีหาวแปลว่าสวัสดีคุณครูแต่เราใช้คำอื่นได้ไหมได้เราจะเคยได้ยินเราซื้อพูดคำว่าเหล่าชื่อหาวก็ได้หรือเราสามารถพูดคำว่าหนีหาวเหล่าชื่อก็ได้แต่นี้เราจะเขียนให้ดูเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะว่าเหล่าชื่อหนีหาวโอเคอันนี้ได้แล้วเนาะแปลว่าสวัสดีคุณครูประโยคที่2ประโยคต่อไปประโยคนี้ที่ครูจะอธิบายเพิ่มเติมหมายความว่าเป็นประโยคที่เราไปพูดหน้าเสาธงจำได้ไหมตอนนั้นที่เราออกไปพูดหน้าเสาธงภาษาจีนทุกวันพุธจำได้ไหมคะเราจะมี คำนี้ก็คือต้าเจียห่าวแปลว่าสวัสดี ทุกคนเลยทุกคนในนี้ต้าเจียหมายความว่าทุกคนที่จำนวนเยอะๆนะลูกออกไปพูดหน้าห้องออกไปพูดหน้าเสาธงเราจะใช้คำว่าต้าเจียห่าวคือสวัสดีนะสวัสดีทุกๆคนเลยแต่ถ้าหนูอัดคลิปส่งให้ครูเนี่ยหนูพูดแค่คำว่าเหล่าชื่อหนีห่าวในประโยคแรกนะคะพูดคำว่าเหล่าชื่อหนีห่าวต่อไปประโยคที่สอง ให้หนูพูดคำว่า คุ้นไหมลูกอันนี้ วอแปลว่าอะไรฉันเจี้ยวแปลว่าชื่อวอเจี้ยวก็คือฉันชื่อว่าแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองอย่างเช่นเราซื้อชื่ออรพรรณเราซื้อก็พูดไปว่า วอเจี้ยวอรพรรณได้ไหมลูกหนูก็ เติมชื่อตัวเองลงไปอย่างเราซื้อก็เติมชื่อตัวเองลงไปวอเจี้ยว อรพรรณแบบนี้นะคะ ส่วนหนูก็เติมชื่อตัวเองลงไป วอเจี้ยวแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองขอสองประโยครวมกันเลยนะลูกเอาใหม่ตั้งแต่แรกนะเหล่าชื่อหาววอเจี้ยวอรพรรณได้สองประโยคแล้วนะคะต่อไปประโยคที่สาม ประโยคนี้ยาวหน่อยครูตัดคำเหลือเท่านี้ก่อนนะลูกดูทีละน้อยนะคะดูทีละหน่อยมาดู วอเหมือนเดิมเลยวอแปลว่าฉันวอใจอยู่ที่วอใจประชาฤกษ์สมบูรณ์ก็คือชื่อโรงเรียนของพวกเราประชาฤกษ์สมบูรณ์แล้วก็ตามด้วยคำว่าโรงเรียนคำว่าโรงเรียนคือเฉเชี่ยวเฉเชี่ยวตัวนี้แปลว่าโรงเรียนถ้าพูดแค่คำว่าโรงเรียนประชาฤกษ์สมบูรณ์เราจะพูดว่า ประชาฤกษ์สมบูรณ์เฉเชี่ยวก็คือพูดคำชื่อโรงเรียนก่อนแล้วตามด้วยคำว่าเฉเชี่ยวนะคะแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะพูดคำว่าโรงเรียนประชาฤกษ์สมบูรณ์ใช่ไหมลูกแต่ภาษาจีนมันจะกลับกันนะคะแล้วก็มีคำสุดท้ายเพิ่มมาคือคำว่าเฉฉี เฉฉี เฉฉีตัวนี้แปลว่าเล่าเรียนหรือว่าศึกษา ทวนประโยคนี้ไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ วอจ้ายประชาฤกษ์สมบูรณ์เฉเชี่ยวเฉฉีทีนี้เราซื้อขอทวน3ประโยคเลยนะตั้งแต่ประโยคแรกจำได้ไหมเหล่าชื่อหนีหาววอเจี้ยวอรพรรณวอจ้ายประชาฤกษ์สมบูรณ์เฉเชี่ยวเฉฉีได้ไหมคะได้ไหมโอเคพอได้นะ เก่งมากต่อไป ประโยคสุดท้าย คุ้นไหมลูกเอ๊ะมีตัวเลขด้วยมีตัวเลข ตัวนี้หนูสามารถเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ได้นะคะตัวเลขตัวนี้ ตัวเลขตรงนี้หนูสามารถเปลี่ยนได้ตัวเลขตัวนี้สือแปลว่าเลขอะไรลูก10สือตัวนี้แปลว่าเลข10ถ้าหนูเลข11เลข11หนูต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก หนูก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ หนูก็ไม่เอาตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรสือ อีก็มีบวกแล้วก็1ก็กลายเป็น11ใช่ไหมลูกต่อไปพินอินก็เขียนว่ายังไงพินอินก็ไม่เอา10ตรงนี้ก็เป็นอะไรลูกสือ อีแบบนี้ก็กลายเป็น11นะคะเราลองพูดเป็นเลข11นะลูกเราลองพูดเป็นเลข11เดี๋ยวเราซื้อลบใหม่ เราสามารถพูดตรงนี้ เป็น11ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรลูก11โอเคนะคะมา1 2เริ่ม今年11岁ขออีกรอบนึงนะคะ今年11岁แปลว่าอะไรปีนี้อายุ11ปี เราทวนทุกประโยคเลยพร้อมๆกันครูจะไม่ได้ขยายเข้าขยายออกแล้วนะหนูก็ไปกอดูเอาได้เลยนะคะเราจะพูดให้ฟังอีกหนึ่งรอบแบบเต็มๆตั้งแต่ประโยคแรกนะคะ一二三หนึ่งสองสาม老师你好我叫อรพรรณ我在ประชาฤกษ์สมบูรณ์学校学习今年11岁แบบนี้ ได้ไหม โอเค แล้วก็วันนี้เราซื้อจะมีอันนี้คือให้หนูอัดเสียงคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มของภาษาจีนป .5 นะคะต่อไปจะเป็นเพลงให้หนูไปฝึกร้องกัน เป็นเพลง สวัสดีของภาษาจีนนะคะ ไปฝึกร้องจะได้ไม่เครียดนะลูกนะเรียนให้มีความสุขนะคะ
你好，你
ฮาวนีฮาวมาเจ้าช่างฮาวเจ้าช่างฮาวนีฮาวนีฮาวนีฮาวมาวันช่างฮาววันช่างฮาวนีฮาวแปลว่าสวัสดีนีฮาวมาแปลว่าสบายดีไหมเจ้าช่างฮาวแปลว่าอรุณสวัสดิ์หรือสวัสดีตอนเช้าหวานช่างฮาวแปลว่าสวัสดีตอนเย็นร้องอีกรอบนึง นีฮาวนีฮาวนีฮาวมาเจ้าช่างฮาวเจ้าช่างฮาวนีฮาวนีฮาวนีฮาวมาวันช่างฮาววันช่างฮาวไปฝึกร้องนะคะจะได้คลายเครียดด้วย ฝึกร้องบ่อยๆเลยนะลูกนะ วันนี้ภาษาจีนเราก็มีทั้งเสียงพยัญชนะ6เสียงแล้วก็มีรูปประโยคที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้แนะนำตัวเองอัดคลิปส่งให้เราซื้อฟังนะคะ สำหรับวันนี้เราเจอกันเท่านี้นะลูกแล้วเรียนภาษาจีนให้สนุกนะคะบ๊ายบายใจเจียน